สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ RPA Robot Channel นะครับ ช่องของเราจะเป็นการนำเสนอถึงตัวอย่างการนำเข้า RPA จุดเปรียบเทียบของ RPA Tool และข้อควรระวังก่อนการนำเข้าครับ โดยเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่องการเปรียบเทียบ Tool ในหัวข้อทำให้การทำงานเป็นอัตโนมัติด้วย Power Automate บทความนี้จะกล่าวเกี่ยวกับ Power Automate ของ Microsoft มาทำให้การทำงานเป็นอัตโนมัติ จุดเด่นของ Power Automate คือการใช้ประโยชน์จากเทมเพลตที่มีให้เลือกมากมายมาทำเป็น flow การทำงานอัตโนมัติได้อย่างรวดเร็ว แถมยังใช้งานได้ง่ายโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีวิศวกรก็ทำได้ สมมุติ flow การทำงานก่อนทำเป็นอัตโนมัตินะครับ หนึ่ง สมมุติว่ามีการรับเมลเรื่องใบเสนอราคา สอง เปิดไฟล์ควบคุมรับเรื่องการใบเสนอราคาซึ่งเป็นไฟล์ Excel จากนั้นก็ค้นหาหมายเลขที่ตรงกันที่อยู่ในไฟล์นั้น สาม ถ้าในขั้นตอนที่ สอง ไม่พบรายการที่ตรงกันเลยก็ให้สร้างเป็นไฟล์ใหม่ สี่ forward mail ไปให้ผู้เกี่ยวข้อง ห้า อัปเดตไฟล์ Excel ควบคุมเรื่องใบเสนอราคา ทีนี้มาดูการทำงานเมื่อใช้ Power Automate กันครับ หนึ่ง คลิกแอป Power Automate จากหน้าของ Home Office สามหกห้า สอง เมื่อ Power Automate ทำงานขึ้นมาแล้ว คลิกตรง My Flow เพื่อเปิดหน้าจอสำหรับการ Edit การทำงานอัตโนมัติ สาม ตั้งค่าการรับของ Gmail สี่ ตรวจหาเลขใบเสนอราคาจาก Gmail ห้า เปิดไฟล์ Excel ตารางควบคุมร้องขอเสนอราคา แล้วตรวจหาหมายเลขคำร้องจากใบเสนอราคาที่เข้าข่าย หก ถ้ามีเลขคำร้องก็ forward mail ถ้าไม่มีก็สร้างเป็น record ใหม่ เจ็ด อัปเดตสถานะ record ของตารางควบคุมคำร้องเสนอราคา จากการทดสอบการทำงานของ Power Automate นะครับ สามารถตรวจสอบได้ว่าการทำงานได้จริงหรือไม่ด้วยการกดปุ่ม Test ที่อยู่บนขวา มุมขวาบนของหน้าจอ Edit แล้วจะโชว์ขึ้นเป็นประวัติให้เราสามารถตรวจสอบได้ ซึ่งเมื่อคลิกตรงส่วนนี้ผลลัพธ์ก็จะมีรายละเอียด เช่นเนื้อหา Error ต่างๆแบบง่ายๆให้เราดูได้ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ สิ่งที่เราอยากจะบอกให้ผู้ชมท่านรับทราบก็คือ เราคิดว่าสามารถเพิ่มผลผลิตของงานได้ด้วยการทำใช้ RPA ครับ การทำงานในแต่ละวันของทุกท่านน่าจะมีงานที่จริงๆแล้วไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่กลับต้องมานั่งทำงานซ้ำๆอยู่เรื่อยๆใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเราให้ RPA Robot จัดการงานตรงส่วนนี้ซะ เราก็จะสามารถนำเวลาไปทุ่มเทกับงานระดับสูง ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้นครับ ถ้าหากเนื้อหาในคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านแล้ว ขอรบกวนกดไลค์และ Subscribe ด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย